ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบางใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
นี่นี่แพทสี วันนี้เราไปเล่นสอยดาวมา ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใช่แพทก็ไปดูรถไต่ถังมานะ ตื่นเต้นมากๆเลยอะ
อืมว่าแต่ตอนเรามางานวัดเราก็มากันสามคนนี่นะ แต่ตอนนี้เหลือแค่นัดแพทแล้วเติ้ลหายไปไหน เติ้ล
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเห็นม้าหมุนน่าสนุกเลยแวะชมนิดหน่อย ไม่ได้ไปหาผู้ชมผู้ชายที่ไหนหรอก
อ๋อ
ก็สวยอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสวนพิษสายโชว์ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานสวนพิษ Festival ของพวกเรา ว้าวสวนพิษ Festival
วันนี้พวกเรา พวกเรา พวกเรายินดีที่จะนำทุกท่านเยี่ยมชมงานวัด
แต่ก่อนจะไปชมงานมารู้จักพวกเราก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายกิติพัฒน์เมืองคุณเติ้ลครับ
สวัสดีค่ะ พัชรพันธ์แสนปอพานแพทค่ะ
สวัสดีค่ะ นัทธิดาถามบุญเรืองนัทค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำพู
สำหรับงานในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show งานสัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบห้า
และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สาม คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย
หืมน่าสนุกจริง
อุ๊ยนัตเติ้ลเราไปเล่นสาวน้อยตกน้ำกันไหม
ฮะ
ๆ สาวน้อยตกน้ำ แต่เอถ้าหากแพทสีเสนอ สาวน้อยตกน้ำไม่ต้องคิดว่าต้องสนุกแน่ๆเลย
แล้วไหนน้ำแล้วไหนสาวน้อยล่ะคะแพทสี
อืม ก็นัดไงสาวน้อยในวันนี้
อะเราเหรอ อย่างนี้เราก็ต้องเปียกหมดนะสิแพทสี
อืมต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน
ตามมาเลยครับ
แล้วจะเปียกไหมคะแพทสีน่ากลัวเปียกจังเลยค่ะ
แพทสีมีภาชนะสองใบให้เติ้ลกับนัทเทน้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ ให้ทุกคนร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนนับช่วยกันค่ะ
หนึ่งสองสาม
เทเลยค่ะ
ว้าว
อุ๊ยต่อไปเรามาเปิดดูภาชนะใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ ให้ทุกคนนับช่วยกันค่ะ
หนึ่งสองสาม ว้าว มีน้ำไหลออกมา
ต่อไปขอเชิญนัทเป็นสาวน้อยในการทดลองต่อไปด้วยค่ะ
อืม เราต้องเปียกแน่ๆเลยแพทสีเรากลัวเปียกจังเลย จะเปียกไหมคะ
แต่ก่อนการทดลองเรามีอุปกรณ์ให้นัดได้สวมใส่ สวมเลยครับสวมเลย อุปกรณ์การป้องกันของพวกเราทั้งสวยทั้งน่ารักเลยใช่ไหมล่ะครับ
อืม น่ารักมากเลยค่ะ อืมแพทสีนัดสวมแล้วนัดรู้สึกปลอดภัยจังเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่หากนัดสวมเสร็จปุ๊บ ให้นั่งลงเก้าอี้ตรงนี้เลยครับ
และเรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่านัดจะเปียกหรือไม่ทุกคนเราช่วยกันค่ะ
หนึ่งสองสามว้าวว้าว Amazing นัดไม่เปียก
ต่อไปลองลองให้เติ้ลเติมน้ำลงไปในภาชนะแล้วมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่านัดจะเปียกหรือไม่
นัดต้องเปียกแน่ๆเลยค่ะ
เรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่านัดของพวกเราจะเปียกหรือไม่
เรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะนับช่วยกันนะคะ
หนึ่งสองสาม
เทเลยจ้า เทเลย
เทเลยจ้า จะเปียกไหมจ้า
กำลังครับกำลังเทนะครับ
เบาๆนะคะ เดี๋ยวนัดเปียก
ว้าวว้าว Amazing นัดไม่เปียก แต่เอว่าแต่ทำไม นัดผู้แสนน่ารักของพวกเราทำไมถึงไม่เปียกล่ะครับคุณแพทสี
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
วิทยาศาสตร์
มี
มีอยู่ในงานวัด
เพราะภาชนะใบที่ สอง ของเรามีสารโซเดียมพอลิคริเลตเป็นตัวดูดซับความชื้น เป็นโพลิเมอร์แบบร่างแหและมีโมเลกุลขนาดใหญ่ เมื่อเราเทน้ำลงไป จะทำให้น้ำแทรกตัวอยู่ในโพลิเมอร์ทำให้โพลิเมอร์เกิดการคลายตัว แต่โมเลกุลของน้ำไม่สามารถออกมาได้ เพราะน้ำสร้างพันธะไฮโดรเจนกับโพลิเมอร์ทำให้โพลิเมอร์เกิดการยึดติดกันเป็นสายโพลิเมอร์ขนาดใหญ่ทำให้มีลักษณะคล้ายเจลใส
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วจากการดูดซับครั้งนี้ใช้หลักวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า
Like dissolve like
สารที่มีขั้วละลายในสารที่มีขั้วส่วนสารที่ไม่มีขั้วละลายในสารที่ไม่มีขั้วไง
น่าสนใจ
เนื่องจากสารโซเดียมพอลิคริเลตนี้เองเป็นสารมีขั้วเช่นเดียวกับน้ำเมื่อเราผสมสารทั้งสองลงไป จะทำให้สารโซเดียมพอลิคริเลตพองตัวขึ้นพองตัวขึ้นแบบนี้ไงคะ
ว้าว
พองขึ้นจริง ๆ ด้วยค่ะ
พองไปกันใหญ่แล้วครับ แต่เอว่าแต่ทำไม น้ำกับน้ำมันเมื่อเราเทสองสารนี้รวมกันแล้ว มันไม่ละลายกันหรอครับ
ก็เพราะว่าน้ำเป็นสารที่มีขั้วส่วนน้ำมันเป็นสารที่ไม่มีขั้วจึงไม่สามารถละลายกันได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
สารโซเดียมพอลิคริเลตนี้เองนะคะ มักถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็กผู้ใหญ่และผ้าอนามัย เป็นตัวดูดซับน้ำได้ดีทำให้ไม่ซึมเปื้อนหายห่วงตลอดคืน
เช่นเดียวกับหน้ากากอนามัยผ้าชั้นนอกจะเป็นโพลิเมอร์ที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ จะทำให้เมื่อละอองน้ำลายหรือละอองเชื้อโรคเข้ามาใกล้ ก็จะไม่สามารถซึมเข้าสู่หน้ากากอนามัยได้ยังไงล่ะ
เพราะแบบนี้ไง เราจึงต้องสวมหน้ากากอนามัยให้ถูกต้อง อย่าเผลอเอาด้านในออกมาบ้านด้านนอกเลยทีเดียวเชียว ไม่ปลอดภัยนะคะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับการแสดงมหัศจรรย์สาวน้อยตกน้ำของพวกเรา
ชอบกันไหมคะทุกคนถ้าชอบนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราชาวสวนพิษด้วยนะคะ
และสุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะแล้วล่ะ
บ๊ายบาย